ดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้อง
ดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนอย่าฝ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
เออเป็นจั่งใด
มื้อนี้มีแนวทาง มาเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าบอกไว้ก่อนบ่เป็นเลขเบิกทรัพย์นะจ้าเด้อ
ครับ
ไม่ใช่เลขเบิกทรัพย์เป็นเลขอัน พี่น้องเนาะเป็นป้าผู้หญิง
อ่า
เพิ่นว่ามึงซื้อจังได้คือบ่ถือจักเทียซื้อเลขเพิ่นโทรมา
อืม
เพิ่นโทรมาแต่ว่าบ่ขอออกซื้อดอกเพราะว่าเขาซื้อเฉพาะในพี่น้องกับอาจารย์ เขาซื้อกันซ้ำนั่นเขารู้แกบ่กี่คนแหมเขายันมันหลุดเขาว่า บาดนี้เขาว่า โอ้ย กูเดียวตนศาสตร์มึงเด้ปล่อยเลขจังไดบ่ถือจักเทียมันสิได้สร้างบ่ปู่พญานาคว่าซั่นก็เลยว่า เอ้าข่อยก็สั่งปู่ไว้แล้วเด้เลยว่าก็สิบ่ได้อยู่บ่ซัวเพิ่นสิรอแล้วว่าซั่นสิบ่ถือจักงวดอยู่บ่ว่าซั่น
อืม
เอาไปกูเด้โตนมึงเพิ่นว่า เอา
มันเป็นเลขอะไรเบิกทรัพย์
เด้โตนอีหยังเลยว่า เพิ่นว่ากูบ่เว้าสู่มึงฟังกูย้านมึงเอาไปออกซ่องเพิ่นว่า กูเห็นมึงเฮ็ดแนวนี้กูเลยบ่ให้มึงจักเทียเพิ่นว่าจังซี่
มา
มันเป็นเลขอาจารย์เพิ่นไปเอาอันบาทแตกไหม
เออ
สิบงวดสิบงวดถือกนั่นน่ะหางเดียวคนล้นโฮโลเลยหางเดียว
เอา
เอา
คือน้อยแท้ล่ะ
ว่าคือได้หน่อยแต่เป็นเจ้าข่อยซื้อน้ำแท้หน้าเลยว่าจังซี่เราก็เลยว่าอ้าวกูก็อักเอาเนาะอีนี่กูก็บ่ให้มึงไปออกส่องแจ๊กเทียเลยเนาะกูว่ามึงฟังมึงก็สิเอาไปปล่อยว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่า
อืม เพิ่นให้สัมภาษณ์บ่เบิกทรัพย์
อุ้ยก็บ่ให้สัมภาษณ์เนาะเขาสิจื้อเสียงได้แล้วว่าเขาสิจื้อเสียงได้บ่บ่ให้สัมภาษณ์แล้วว่ากูเด็ดโตนเป็นหน้า
เป็นป้า เป็นน้า
แล้วว่าโทรมาแต่ทางพุ่นละแต่ว่าบอกมองดอกเดี๋ยวสิฮู้จัก
อ๋ อ
เพราะว่าเขาดังเบิดบ้านแหมเขาซื้อกันถือกสิบงวดถือกเบิดบ้านจนทางพุ่นเจ้ามือเขาบ่ขายบ่มีขายเลขออกมาปุ๊บมือเดียวเมิดปั๊บลอตเตอรี่นะ
เป็นเลขอะไรนะ
เลขอีหยังคือแม่นแถวนะ
เป็นเลขอะไรนะ
บาทแตกบาทเก่า
บาท บาทแตก
บาทพระนี่ละเพิ่นเอาไปขอโชคลาภกันไหมจักเพิ่นไปเอาแนวได้
เออ
เพิ่นเอาอยู่นำอาจารย์มีอาจารย์เอาเพิ่นว่า แล้วก็หูมาซื้อกันอยู่แค่หาหกคน
แต่ว่าไม่ใช่เลขเบิกทรัพย์
อุ้ยเลขข้าเจ้า เลขเบิกทราบหันวัดกะทิปล่อยไปคลิปแรกปล่อยไปแล้วมีซ้ำนั่นละเห็นตามตัวเก้าเลขเบิกทรัพย์นั่นนะบ่มีตัวปล่อย
บ่ อืม
แต่ว่าอันนี้เลขผู้ยิ่งหน้าเอามาให้หน้าผู้ยิ่งเอามาให้เพิ่นว่าถือสิบงวด
บาทยังมีอีกเหรอสิบงวดเนี่ย
เอายายเธอว่าหน้าหน้ามันเป็นเจ้ารวยเหรอบ่ได้ถาม
เออ
เราถืองวดละบ่หลายดิเราว่าเราซื้อบ่ได้เราถืองวดละห้าหมื่นสันคันมึงซื้อตั้งผุนมึงด้วยแล้วเราว่าคือบ่ส่งให้ข่อยกูย่านมึงเอาไปลงช่อง เอามือนี้บ่ย่านตีเลยว่ะ เอากูเรียกตนว่ามึงหาคาพญานาคอันสร้างปูเนาะสร้างไว้สองหมื่นสองแต่ว่าเขาสีรอให้เดือนใดคือเดือนพฤษภาบ่ระวังให้โอปอ
อืม อ่า
เราก็ตามคิวคิวแล้วหลายสร้างองค์นี่นะเพิ่นเพิ่นกะลูกค้าหลายต่อไป
ครับ
เบิกทราบว่าเพิ่นปั่นงามก็เลยรอคิวเดือนพฤษภา เพิ่นได้ว่าเพิ่นจะให้แค่สามงวดสามงวดเพิ่นว่า ให้แค่สามงวดเดี๋ยวตนหลานว่าสั่น เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยมึงซื้อได้มึงไปซื้อเอาในเด้อเพิ่นว่า
ไม่เคยออกช่องใช่ไหม
หางเดียวคนโลน สิออกแค่หยังว่าซื้ออยู่หาหกคนหนึ่ง เพิ่นไปเอาหาหกคน้เท่านั้น
โอ
ปานนั่นก็อั้นเบิดปานเพราะว่าเราถือสิบงวดแล้วเด้ งวดสองงวดสามนี่ซื้อได้
ครับ
แต่ว่างวด ที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดหวดงวดที่สิบน่ะได้งวดละห้าหมื่นเขาขายให้ซ้ำนั่น
โอ
งวดว่าห้ลายเขาเขาจำกัดเลยว่าไม่ให้เกินนี้
รวมกันใช่ไหมห้าหกคนนี่ห้าหมื่นเนี่ย
คนละ คนละบางคนเขาไปซื้อทั้งนอกเขาเจ้าก็ได้หลาย แต่บางคนทุนหน่อยคนก็ได้สองสามหมื่น
มันต้องลองพิสูจน์งวดนี้ต้องลองพิสูจน์เลย
อันนี้เลขเขา
อ่า
เขาเว้าให้ฟังก็เลยว่าล่องเบิ่งกันนะแต่ว่าเลขของเพิ่นสิเป็นจังสี่เด้เพิ่นให้มาหางเดียว บางที่ก็ขึ้นแต้มหนึ่งบางที่มันก็ลงแต้มหนึ่ง แต่ว่าหางเดียวก็จริงบางเทียก็ตรงเป๊ะบางเทียก็ขึ้นแต้มคือจังหวัดบางหันเนาะเพิ่นให้หางเดียวเด้
อ่า ตัวไหน
เพิ่นให้สองสองแหม มันขึ้นสองสามเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงมันขึ้นแต้มหนึ่งงวดที่แล้วนะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ให้ตรงๆ ต้องขึ้นลง อย่างนี้เหรอ
บอมันมีตรงงวดหนึ่งงวดหาซี่นะ
เออเออ
อันนั้นน่ะตรงเป๊ะเพิ่นให้หาซี่ตัวเดียว
เออ
แดงเกี้ยงครึ่งมันขึ้นก้นบาทเลยหาซี่
เออ
ตรงเป๊ะมันออกยังเงื้อเมื่อนั้นออกหาซี่เลยเนาะ
ครับ
บาทนี้มาสองสองหนนะเพิ่นว่าเลขเบิ้นมันสิบ่คือดอกอาจารย์แล้วว่า
เออ
ขึ้นลงแต้มหนึ่งเด้อเพิ่นพากันซื้อสองสี่สองสามแล้วก็สองหนึ่ง มันดังแห้งสองหนึ่งมันเลยบ่ออก พี่น้องมันไปออกสองสามเข้าเจ้าก็ซื้อน้อยๆสองสามเข้าเจ้าไปอัดสองหนึ่งหลาย
โอ้
งวดบางหานา
ครับผม
ก็เลยได้หน่อยได้พูดหาหมื่น
เอาเดี๋ยว ขอขออนุญาตถามเนาะ
หืม
เบิกทรัพย์ไอ ได้ถามท่านไหมตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวด เขามันถูกตรงส่วนมากตรงหรือว่าต้องขึ้นลง ส่วนมากตรง
ล่างงวดกะตรงล่างงวดก็ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งแต่ว่าที่ให้มาหางเดียว ให้ขึ้นลงเอา
อ๋อ
แต่ว่ามันก็บ่หลายตัวที่เนาะเขาให้มาสองสองเขาก็ซื้อสองสามสองสี่แล้วก็ลงสองหนึ่ง
ครับ
เขาส่วนมากเขาสิลงท้ายแล้วก็ลงหน้า
ส่วน ส่วนมากเป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
สองตัวเท่านั้น
ล่างหรือบน
ล่างเลยเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ส่วนมากมาล่าง
โอ้
สองตัวมันได้สองตัว
<coughs> จะได้กระชับให้เอฟ ซี นะเบิกทรัพย์
แมนสามตัวนี่บ่มีแล้วจ้าคือว่าเลขตัวเดียวนี่บ่แม่นเลขสามตัวคันสามตัวขึ้นลงมันหลาย
หลายแล้วเนาะ
อาจารย์เพิ่นขอตัวเดียวเพิ่นสิซื้อขึ้นซื้อลงถือสูงวด บางคนบ่มีดวงก็ซื้อบ่ถือบางคนบางงวดมันบ่ได้ออกเป๊ะ คันออกเป๊ะมันก็โพดโพดเลยเนาะ
แล้วทำไมท่านไม่บอกตั้งแต่ทีแรกถ้างั้นถูกขนาดนี้เนาะเสียดายเนาะ
เอาอันเล่าย่านเบิกทรัพย์เอามาปล่อยในช่องละมันสิอั้นไปกันใหญ่เพราะว่าทางใน้น่ะเขาซื้อบ่ได้แต่ตอนนี้น่ะ
โอ
คืออั้นแล้วต้องไปซื้อทางนอก ซื้อในหมู่บ้านบ่ได้
แล้วท่านรู้ไหมนี่ ท่านรู้ไหมเนี่ยหรือว่าอักเอาดิ
เพิ่นให้เพิ่นให้
เพื่อนให้อยู่ใช่ไหม
เออเพิ่นให้เพิ่นให้สามงวด
โอ
คันถือน่ะกูให้มึงออกปล่อยสามงวดให้มึงสร้างพญานาค
้
เพิ่นสิมาร่วมสร้างสินะเพิ่นก็เว้าถึงตัวส่วนตัวเพิ่นให้ร่วมสร้างอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ได้องค์ย่ามานำได้แต่องค์ปู่ เลยว่าเบิกทรัพย์ก็เลี้ยงครอบครัวเนาะภาระก็หลาย ก็เลยสิมาทุ่มสร้างเที่ยเดียวน่ะเบิกทรัพย์ก็บ่มี
โอ้ยเจ็บคอ ครับผม
ก็เลยทยอยเฮ็ดไปป้าเพิ่นน้าเพิ่นก็เลยว่าเอาไปซะลูกว่าซั่นให้แม่สิให้สามงวดเด้อเพิ่นเลี้ยงเบิกทรัพย์มาแต่น้อยเพิ่นก็ฮักหั้นนะ
แสดงว่าเขาเอาไปไปเอาเลขไปเฉพาะจุ้มเขา หกคน
หกคน ซื้ออยู่หั่นล่ะสิมีอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์เพิ่นสองที่เหลือก็อันพี่น้องเบิกทรัพย์ ในวงพี่น้องเบิกทรัพย์ ซื้ออยู่ในหั่นล่ะ แต่ก็บ่ได้ว่าบอกไผหลาย
อ่า
บอกเฉพาะแบบว่าเขาถือเขาก็เอาไปให้อาจารย์นะแหม่ บอกง่ายๆ ถือแล้วเพิ่นก็ให้ค่าอันผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะนะเพิ่นเลยบ่ให้คนอื่นคนอื่นถือบ่ให้เพิ่นว่าแล้วก็มันอั้นตัวนำบ้านมันซื้อยากเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่ในเมืองเด้
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
สัวเพิ่นสิเข้ามาซื้อลอตเตอรี่ในเมืองก็ งวดละเที่ยเนาะสัวสิเข้ามา
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเบิกทรัพย์อยู่ทางอุดรอยู่ไกลอยู่ดอกสิซื้อได้เพิ่นได้ว่าจังซี่ ก็เลยว่าทางพุ่นก็คือสิบ่ฮู้จักดอกมั้งเพิ่นบ่ให้บอกหม่องดิ
อืม เลข เลขบาทแตก
เลขบาทแตก
มันก็คงขึ้นตัวเลขเหมือนกะลาอย่างนั้นไหม
มันว่า คล้ายๆอย่างกะลานั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ ทางเราเอา ทางพูน
โอ้ อยากไปเห็นจังเลยเบิกทรัพย์
ทางเขตอัน
เขมเขมราชได้ไหม
มันเขตติดต่อพุ่นน่ะ
เขมราชปะ
ติดต่ออัน ฟังโขงพุ่นน่ะบ่บอกเพิ่นบ่ให้บอกกันบอกมันดัง
แถว บอกเอาหลุดปากไปแล้ว
บ้าน เพิ่นบ่ให้บอก
เห็นเบิกทรัพย์คุยเนาะเขมราชมาเลิศอะไร
เบิกครับก็เลยว่าโอ้ยเดียตวนเนี่ยตอนได้ว่า ได้จักงวดก็ยังดีได้ว่าขอจักงวดก็ยังดีเพิ่นได้ว่ากูจะให้มึงสามอยู่ดอกเอางวดนี่มึงลองไปเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งอย่าซื้อหลายซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่าเม็ดเดียวน่ะให้ตัวเดียวคันผู้ใดบ่มีทุนขวัญใจผู้เฒ่าเอาเม็ดเดียว
งวดแรกงวดแรกเนาะ ตัวไหนละเม็ดเดียวละเบิกทรัพย์อยากเห็นจัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนจื้อเลขเพิ่นบ่ได้
เอา <laughs> เม็ดเดียวเหรอเขาให้มาเนี่ย
มันเป็นเด็กเจ้าของเนาะ โอ้ย เม็ดเดียวเจ็ดเก้า
อืม เจ็ดเก้า
แม่นแต่ว่าไปกราบเอาเด้อเจ็ดเก้านี่เพิ่นว่า ถ้าลงก็สิเป็นเจ็ดแปดอันนี้เพิ่นจับให้ดิ
อ่าอ่า
แต่ว่า บ่ฮู้ว่ามันสิลงทางใดหรือสิเป็นเจ็ดหกก็ได้อันนี้ตัวเพิ่นมักโตกันมันน่ะเจ็ดหกเจ็ดแปดหกแปดห้าศูนย์
ครับ ครับ
ห้าศูนย์นี่เด็กป้าเพิ่นมักส่วนโตเพิ่นฝัน
อืม
ฝันว่าเขาเงินมาให้ห้าสิบบาท
โอ้เอา
อืมแต่ว่าเลขหางเดียวหางเดียวเลขอาจารย์น่ะเจ็ดเก้า
ถ้า <coughs> เจ็ดเก้า
สายทั้งพุ่นละ
เอาแล้วแล้วมันไม่ลงข้างหน้าบ้างเหรอเบิกทรัพย์มันเคยลงข้างหน้าบ้างไหม
เพิ่นเพิ่นให้ไปจับแล้วแต่ดวง
เป็นหกเก้า เอา
หางเดียวก็จริงแล้วแต่ดวงมาบ่ฮู้ว่าสิขึ้นทั้งหน้าทั้งทั้งหลัง แต่ส่วนมากมันมันสิขึ้นลงทั้งหลัง
ว่า
นอกจากว่าบ่มีดวงอีดีมันสิขึ้นลงทั้งหน้า
แต่แต่ท่านให้มาแบบนี้
ให้จังซี่แหม่
เอาหรือว่าใครจะไปลงข้างหน้าขึ้นข้างหน้าก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
อืม อันนี้โตกันซื่อๆขึ้นลง คือว่าให้หางเดียวนี่ให้ซื้อให้เป็น ขึ้นลงบ่ฮู้ว่าหน้าหรือหลังแล้วแต่ดวงเด้อลูกเพิ่นว่าแม่ก็ซื้อจังซี่ละตัวเดียวแต่แม่ไปขยาย แต่ว่าทุ่มหนักหนักเจ็ดเก้าอัดหนักหนักเพิ่นว่า
ก็เขียนมาอันหนักๆเอาเออเอา
เพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นไหม เขียนตามบินมาได้นี่
ใจขึ้นใจขึ้นอีกแล้ว
อัดหนักหนักเจ็ดเก้า
เลขบาทแตกใช่ไหมนี่
เฮ้ยโอ้ปอ
ครับ
กันนั้นหัวกับจิตหกเนาะบอกถึงเนาะ
ตัวกันได้มีอยู่
เออเพิ่นกันเพิ่นเพิ่นซื้อจังสี่ล่ะของป้าของหน้าเฮาน่ะนะเพิ่นซื้อจังสี่
อืม ครับผม
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นมาให้ตรงๆ
เป็นแนวทางเนาะต้องขอบคุณคุณน้านะครับ
อันนี้ก็ เออแม่นขอบคุณได้หลาย อันพูดถึงนะเขาก็บางงวด ฟังดีๆ บางงวดก็เป๊ะ บางงวดก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
โอ
แต่เล้ขเม็ดเดียวเจ็ดเก้าเพิ่นบ่เอาสามตัวจักเทีย
ครับ
เพราะว่าซื้อกันแค่หกคนบ่เอาหลาย
อืม
เขาสิซอยกันทำบุญอยู่ในหัน
อ๋อ
อันนี้เพิ่นให้มาสร้างซื้อเพิ่นเห็นอันเวิร์กจับออกกล้องอะนะ
คันแควบ่
มันแก้วแล้วเรียกตูนแม้แต่กี้มันเป๊ะๆเนาะมันหลุดตนเนาะว่าเอาลองเบิง
เอามาลองดูดิออกช่องจะเป็นยังไงเนาะ
เพื่อมันถือใจ อันนี้เลขหน้าเลขลับวงญาติเบิกทรัพย์ แต่ว่าบ่อยากบอกว่าหมองใดเพราะว่าเขาสิหู
ครับ
เขาโทษส่วนตัว
ครับ
เพิ่นให้มาเป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี สอบกระจัดคัดกระพานบ่ฮู้ดอกมันสิออกตัวใดแต่ขอให้ออกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเด้อ
ครับผม
อยากได้คือกัน
เอาก็เป็นแนวทางนะ เอฟ ซี นะเป็นแหล่งใหม่นะครับผมเป็นครั้งแรก
แดงไม่เบิกทรัพย์กับบ่ทันซื้ออยู่นี่
ครั้งแรกเนาะที่เราได้ทำเนาะ
บ่กล้าซื้อคือกันสิซื้อไว้หน่อยๆเจ้าก่อนเนาะโอปอเนาะลองมันก่อนเนาะ
ลองดูก่อนเพื่อนว่าจะให้สามงวดจะเป็นยังไง
แม่นสาธุมันมาในเด้อปู่ย่า
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์สำหรับแนวทาง ครับผมเป็นแนวทางนะ เอฟ ซี เป็นครั้ง